สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ Fairychin ค่ะ และน้องซียูนะคะ แน่นอนเจอน้องซียูกับพี่แบบนี้ ก็คือรายการคนคุ้นชินค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปบุกบ้านสมาชิกของ Fairychin ท่านหนึ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าเลี้ยงลูกดีมาก เป็นสายเปย์มาก เปย์ทุกอย่างเลยว่าอย่างนั้นเถอะ ส่วนจะเป็นบ้านของใครนั้น เดี๋ยวเราแวบไปก๊อกก๊อกเขาดีกว่าค่ะ เจอกันใช่ไหมซียูใช่ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ให้ซียูพาไปแป๊บหนึ่งโอเคนะ1 2 3ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บ้านน้องแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ สังเกตบ้านว่าต้นไม้เยอะมากๆนะคะ ส่วนแขกรับเชิญจะเป็นใครวันนี้ เดี๋ยวเราไปตามเขาเลยค่ะ รู้สึกว่าน่าจะรออยู่ข้างในนะ ไปชมกันค่ะ แขกรับเชิญเราอยู่ไหนเนาะ บ้านต้นไม้เยอะมาก จริงๆ น่าจะมีเรื่องอะไรให้เมาส์กันเยอะเลยนะคะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ให้น้องแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะกัตนะคะ จากฉายาที่ Fairychin เรียกเราก็คือบ้านต้นไม้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาชมว่าฉายาบ้านต้นไม้เราไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
แล้วก็น้องกัสนะคะ ก็คือจะเป็นแม่ของตอนแรกคือมี 3C
ตอนนี้มี 5C แล้ว
ตอนนี้มี 5C แล้วเดี๋ยว
หลานเพิ่งคลอดเดี๋ยวนี้ได้ดูหลานดีกว่า
<laughs> ได้ค่ะแรกๆให้น้องพาไปแนะนำบ้านก่อนแล้วกันนะคะ
นะ ค่ะก็เดี๋ยวเดินชมบ้านเลยค่ะ ก็มุมนี้นะคะก็เป็นมุมเข้าบ้านแล้วก็จะเจอเลยก็จะเป็นมุมผักสวนครัวอะไรอย่างนี้ดีกว่าออร์แกนิกก็จะมีคนสวนก็จะมาปลูกให้ก็จะมีผัดกะเพราผัดกะเพราก็คือพืชผักสวนครัวที่เราใช้กันเองเนี่ยแหละค่ะ
ออร์แกนิกออร์แกนิกออร์แกนิก อันนี้ให้ชินกินด้วยไหม
อันนี้ยังไม่เคยลอง
<laughs> ไม่ได้
พยายามไม่ให้กินเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพยายามจะปลูกหญ้าเองจำได้ไหม เนี่ยแหละค่ะปลูกเองสุดท้ายไม่รอด
คือกัสเนี่ยพี่อะขำเขาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงชินไปได้ประมาณสักวันหนึ่งมั้งไปซื้อทิโมธีมาแล้วก็พยายามปลูก
ปลูกไปซื้อเป็นเมล็ดมาเลย
ให้เต็มตะกร้าเลย ใช่แล้วก็ตายหมดเลย
คือ search เน็ตเลยว่าเอาเมล็ดพันธุ์ทิโมธีแล้วก็ไปศึกษาเลยนะว่าต้องเลี้ยงไงต้องแช่น้ำไว้ก่อนต้องลงดินยังไง ก็ทำตามที่บอกหมดนะ100 กว่าเม็ดอะขึ้นมาอยู่2 หน่อ
2 เม็ด <laughs> แล้วก็แป๊บเดียวตาย
หลังจากนั้น โดนหนูกินตายเลย
ใช่ซึ่งก็อันนี้นะคะก็เป็นพูดง่ายคือกินที่บ้านแหละเป็นพืชผักสวนครั่วที่บ้านชินกินไม่ได้นะคะชินไม่ควรกินของสด
นะคะ ใช ใช่ชินไม่ควรใช่ชินไม่ควรกินของสดเลยแล้วกัดมีเครื่องที่จะนั่นไม่ที่แกซื้อมาที่แกซื้อ
เครื่องอบแห้ง
เครื่องอบแห้งก็คือขนมอย่างเช่นพวกแบบผักผลไม้อย่างเงี้ยแอปเปิลอย่างเงี้ยบางทีเรากินแล้วบางทีมันเหลือเลยเงี้ยเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็อบให้แห้ง
เป็นไงพี่บอกแล้วสายเปย์ไม่ได้เปย์แค่ขนมเปย์อุปกรณ์ด้วย
ใช่
มา นี่คือ
อันนี้ก็คือเป็นกรงที่เป็นสวนกลางบ้านแหละแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นต้นไม้ธรรมดายังไม่ได้ใส่กรงแต่ว่าแม่กัดอะค่ะแม่นนแม่กัดเนี่ยแหละเรามีลิงไงเราเลี้ยงลิงเราเลี้ยง
อ่า
red hand tamarin แล้วก็เลี้ยง cotton top เงี้ยแล้วเป็นลิงก็เราก็รู้ว่าลิงชอบปีนป่ายนะก็เลยทำเป็นกรงขึ้นมาเพื่อแบบมีพื้นที่ให้เขามาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆม้าก็พูดเผื่อไว้ว่าแบบ
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าหน้าหนาวแบบอากาศสักกับ10 15 16 องศาเงี้ยเอา
จะเอาชินมาเล่นด้วย
ชินออกมาเดินเล่นได้นะก็เลยบอกเออก็ได้นี่หว่าแต่ว่าเราก็ต้องดูอากาศเป็นหลักนะเพราะว่าอย่างที่บอกใครถ้าเลี้ยงชินชิล่าเนี่ยต้องดูเรื่องอากาศเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทำสวนก็คือมันก็สวยแหละก็แบบเดินเข้ามาแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนไงแล้วก็มีกรงเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้มา
ใช่เพราะชินจะร้อน อ่า
อาจจะคนเยอะนิดนึงนะคะพอดีคนสวนมาลง ดอกไม้ให้
แล้วก็อย่างที่พี่บอกเห็นไหมว่าบ้านคือแบบต้นไม้เยอะมากมากมากๆจริงๆ
อันนี้คือกลางบ้านนะคนคงงงว่าแบบทำไมมีสวนกลางบ้าน
<laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยนะบอกเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ที่ใจอยากพามาที่นี่ส่วนหนึ่งเลยคือพอเขาต้นไม้เยอะอะค่ะ
ค่ะ
มันจะมีส่วนหนึ่งที่เราคุยกันบ่อยมากคือเรื่องของความชื้น
ใช่ความชื้นเรื่องนี้ยาวมาก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอไปเห็นเด็กๆปุ๊บเดี๋ยวให้น้องกัสเล่าเรื่องของความชื้นให้ฟังวันนี้ก็มาดูบรรยากาศรอบๆก่อนว่าอีความชื้นที่มีเนี่ยมันคือยังไง สังเกตค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในเรียกได้ว่าเป็นจุดของกลางบ้านจริงๆเมื่อกี้คือสวนหน้าบ้าน
สวน <laughs> ใช่ หน้าบ้านอันนี้คือมาท่อนกลางบ้านถึงหลังบ้านละ
ท่อนกลางบ้านอันนี้เราอยู่ท่อนกลางบ้านนะคะอย่างที่พี่บอกพี่ที่พี่เรียกว่าบ้านต้นไม้มันมีที่มาที่ไปลองดู
ใช่ ดูต้นไม้ก็ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่โตมาก
คือด้วยความที่บ้านการ์ดอะค่ะอยู่ ชานเมืองกรุงเทพเราก็เลยได้พื้นที่เยอะแล้วยังเป็นพื้นที่สีเขียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าร่มรื่นแต่ว่าคำว่าร่มรื่นของมนุษย์
อ่า
<laughs> อาจจะไม่ได้ร่มรื่นของสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะชินชิล่าเพราะว่าอย่างที่เรารู้ความชื้นมีผลมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการเกิดเชื้อรานะคะการทำให้เขาไม่สบายตัวหรืออะไรนะคะความชื้นมีผลหมดซึ่งพอบ้านที่ต้นไม้เยอะอย่างกัดเนี่ยความชื้นมันสูงอยู่แล้วต้องบอกว่าบ้านกัดเนี่ยช่วงหน้าหนาวคือช่วงธันวาเนี่ยที่นี่หนาว 12-13 องศานะ
โอ้โห
ที่แบบหนาวจัดๆเลยคือมีปีนึงจำได้ไหมที่แบบหนาวมากจนน้ำมันมะพร้าวก็แข็งเลยอะ
เออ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 
แล้วก็ชื้นมากคือบ้านเนี้ยความชื้นเฉลี่ยอยู่ที่80
โห
สูงมากเพราะปกติชินต้องใช้เท่าไหร่ 50-60
ประมาณ 50-60เต็มที่ไม่เกิน80
ใช่ที่เนี่ย
ของหนูคือเบื้องต้นเริ่มต้น 80 แล้ว
เริ่มต้นก็ 80แล้วคือเรื่องการกำจัดความชื้นเนี่ยเรื่องยาวมากเดี๋ยวเราไปคุยกันในห้องชินดีกว่าว่าไปดูว่าการจัดการความชื้นในสภาพแวดล้อมอย่างนี้ยังไงนะคะ
ได้เพราะว่าจริงๆของกัสเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกที่เลี้ยงเลยจนถึงวันนี้เราก็คุยเรื่องนี้มาตลอดเลยใช่
คุยเรื่องตลอดแล้วเราก็เปลี่ยนด้วยมีเรื่องกรงแอร์ด้วยตอนแรกเป็นกรงแอร์แล้วตอนนี้เป็นแอร์เดี๋ยวก็จะแนะนำว่าเราจะ
ใช่ตกกรงแอร์
handle กับความชื้นยังไงไม่ว่าจะเป็นคุณเลี้ยงกรงแอร์คุณเลี้ยงกรงธรรมดานะคะ
เห็นไหมเราบอกแล้วว่าเรามาบ้านสายเปย์ของแท้ทุกอย่างถามเขาได้หมดเลยค่ะวันนี้ไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบ้านของน้องกัสละที่เป็นบ้านที่เลี้ยงเด็กๆ
ใช่ เลี้ยงเด็กๆใช่
5C ตอนนี้ 5C ละก็ด้านหลังนะคะอย่างที่เห็นน้องเขาก็กั้นใช
ก็จะเป็นกรง คือจ่ริงๆตอนแรกอ่ะต้องเล่าที่มาก่อนว่าเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะกั้นห้องอย่างนี้เพื่อที่จะเปิดแอร์เพราะอย่างที่กัดเกริ่นไว้เมื่อกี้ก็คือกัดใช้กรงแอร์มาก่อนคือกัดซื้อจาก
อ่า ใช่
Fairychin ซึ่งเป็นกรงที่เป็นแอร์เลยเดี๋ยวให้นนท์ขึ้นรูปให้นะคะแล้วกรงเนี้ยจริงๆมันก็ตอบโจทย์นะคือด้วยความที่ในห้องเราที่เป็นห้องที่เราจะเลี้ยงอ่ะพื้นที่มันค่อนข้างน้อยพื้นที่ในห้องจริงๆอะค่ะเราก็เลยได้เป็นกรงเล็กๆที่กระทัดรัดนะคะแล้วก็มีแอร์ในตัวเพราะว่าตอนแรกๆอะที่กัดอากาศจะเลี้ยงแค่ชินแค่ตัว2 ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็งอกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็5ตัวแล้วก็เลย
อืมอืมอืม ตัวเดียว ตัวสองตัวแค่นั้น <laughs> เออ
พอเราใช้กรงแอร์อันเล็กเนี่ยค่ะที่เป็นกรงปรับอากาศเนี่ยเราก็โดนความชื้น
อืม
ต้องบอกว่าการรับซีรีส์มาชินตัวแรกของกัสเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเป็นเชื้อราเลย
อืม
แล้วก็เป็นหนักมากลามเยอะเพราะว่าอะไรแพ้ยา
แพ้ยา
ใครบอกว่าชินชิล่าแพ้ยาไม่ได้คะคือกัสให้เขากินยาตัวที่แบบคือได้
ที่ฟาร์มใช้นะ
ที่พยายามใช้คือกัสก็แบบกินยาตัวนี้แล้วพี่เชอรี่ก็บอกว่าเฮ้ยดูอาการไปก่อนอาทิตย์ 2อาทิตย์แล้วเราก็ดูแล้วแบบ
ใช่ มันบวมเออมันบวม
มันไม่ยุบลงเลยแล้วมันก็บวมขึ้นคือมันน่ากลัวมากก็เลยไปหาหมอ
อืม
แล้วหมอก็ให้ยาอีกตัวหนึ่งมาก็คือแล้วยาตัวนั้นที่หมอให้มาอาทิตย์หนึ่งก็หายเลยคือหมอแค่บอกว่าเขาแพ้ยาตัวนั้นนะคะก็จบไปเรื่องการแพ้ยาจริงๆก็มีส่วน
อืม อ่ะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนคือเกริ่นจากเมื่อกี้เดี๋ยวคนฟังแล้วอาจจะงงคือเริ่มจากอย่างนี้ค่ะโดยปกติแล้วจริงๆเนี่ย ชินชิล่าก็เหมือนคนแหละก็มีอาการแพ้อาหารแพ้ยาอะไรได้เหมือนกัน
ใช่ แล้วแต่จริงๆมันแล้วแต่ตัวนะคะไม่ใช่ว่าชินทุกตัวจะแพ้
ใช่
ยาหมด
ใช่ซึ่งยาตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นยาที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็เป็นยาที่แบบเด็กๆกินแค่มาสัก5วันก็หายแล้วซึ่งที่ฟาร์มก็กิน
ใช่ เพียงแต่ของเราแจ็คพอต แพ้
พี่แต่น้องกัสเนี่ยพอกินไปสัก3วันเฮ้ยพี่ลี่มันดูบวมๆเว้ยก็เลยบอกว่าเออ
มันไม่ยุบ
งั้นพาไปหาหมอดีกว่าแล้วตอนนั้นน่ะคือ ด้วยความที่เราก็ยังไม่รู้เรื่องความชื้นกันถึงขนาดนั้นเนาะก็มันก็ต้องลองผิดลองถูกกัน
ใช่ใช่ เพราะว่าตอนแรกที่กันได้กรงแอร์มาพี่เชอรี่แนะนำก่อนเลยว่าระวังเรื่องความชื้นนะเพราะว่ากรงแอร์เนี่ยคือข้อดีข้อเสียมันมีข้อดีคือมันประหยัดแล้วมันก็ง่ายแต่ว่าข้อเสียคือด้วยความที่เขาเป็นกรงแอร์เนี่ยความ
อืม อืม
circulate หรือว่าการถ่ายเทของอากาศเนี่ยมันน้อยกว่า
อืม
แอร์ปกติที่เขามีคอมเพรสเซอร์ใหญ่ๆใต้บ้านนะคะเราก็เลยอาทิตย์แรกกันก็เอะใจไงชะล่าใจไม่เป็นไรหรอกก็โถอะไรอย่างเงี้ยโดนเลยหลังจากนั้นนะคะเราก็รีบศึกษาหาข้อมูลเลยว่าจะแก้ยังไงก็กันก็แก้ได้แล้วแหละ
อ่า
ก็หนึ่งก็คือติด
ตัวดูดความชื้นก่อนตอนแรก
ตัวดูดความชื้นก่อนนะคะก็คือเราซื้อยี่ห้อ
<laughs>
เราก็ซื้อยี่ห้อคือมันก็มีหลายยี่ห้อแหละแต่ว่าการซื้อยี่ห้อที่มันไม่ได้มีสายในนั้นเป็นแบบเสียบชาร์จคือแบตหมดก็มาชาร์จข้างนอกเสร็จแล้วก็ไปข้างในเพราะถ้าเราแบบที่มีไฟแบบเป็นสายเลยเนี่ย
อ่า เราก็กลัวน้องแพ้
เรากลัวน้องแท้เพราะว่าต่อให้กัดอะเคยลองกับซีรีส์ครั้งหนึ่งแต่ซีรีส์ไม่แท้แต่เราไม่รู้ว่าวันใดเขาแบบอาจจะแบบพิเรนอยากแท้อย่างเงี้ยเราก็เลือกเป็นที่ดูดความชื้นแบบมันจะเป็นเครื่องเล็กๆอะค่ะแบบพกพาแล้วก็เอาไปไว้ในกรงแอร์นะคะหนึ่งละ
อ่า อืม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 
2นะคะก็คือซิลิก้าเจลนะคะก็คือเป็นเม็ดที่เราอาจจะคุ้นตากันในขนมนะคะ แล้วที่เขาใส่ซองกันชื้นไว้ จริงๆอันเนี้ยกัดไม่ได้ไปตากแดด อันเนี้ยเป็นสีม่วงแสดงว่ามันดูดความชื้นจนหมดละ เราก็ต้องเอาออกไปตากแดดเข้าไมโครเวฟหรือทำอะไรก็ตามให้เขากลับกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะเขาก็จะดูดความชื้นได้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยกัดไม่ได้เอาไปไว้ในกรงชินโดยตรง
เอาไว้ใต้ลิ้นชัก
กัดเอาไว้ลิ้นชัก เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเม็ดแล้วเด็กๆมีโอกาสกินสูงมากแล้วอันเนี้ยค่อนข้างอันตรายนะคะ
อ่า อืม
ซึ่ง เราก็คุยกันมา2อันละก็คือมีเครื่องดูดอากาศละ แล้วก็มีซิลิก้าเจลละ แล้วก็อีกอันนึงที่กัดใช้นะคะ ก็คือพัดลมดูดอากาศ
อืม
ซึ่งถ้าใครมีกรงแอร์เนี่ยเราจะรู้ว่ามันจะมีข้างบนกับข้างล่างนะคะ
ใช่ที่เป็นช่องที่สำหรับอากาศมันโฟลว์ได้
ใช่ซึ่งปกติแล้วอ่ะเราจะติดแผ่นอะคริลิก
อะคริลิกติดไว้
ปิดไว้เพื่อไม่ให้อากาศออกแต่ว่าการไปซื้อเครื่องดูดอากาศมา
อากาศออก
ก็คือตัวหนึ่งให้ดูดอากาศเข้า ตัวหนึ่งให้ดูดอากาศออก ก็ทำงานให้อากาศมันถ่ายเทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งพอเราทำ3อย่างนี้แล้วอ่ะความชื้นจาก80 กว่านะคะ ก็เหลือประมาณ 50-60 ซึ่งมันตอบโจทย์แล้วถูกไหมก็มันก็โอเคจบไปก็คือสามารถ
อืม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 
handle ปัญหานี้ได้แล้ว แต่เดี๋ยวจะมีคนถามว่าแล้วทำไมต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ล่ะ
<laughs>
เรื่องของเรื่องคือมันงอกไงคือการได้เลี้ยงซีรีส์ก็คือชินตัวเมียถูกไหมคะกันก็ได้แฟนให้เขาไปก็คือซีซั่นก็เป็นชินตัวผู้
ไง <laughs>
ก็กล่าวว่าสามีภรรยาอยู่ในกรงเดียวกัน
อ่า อยู่ในกองแอร์กันอะไรอย่างงี้
มีลูกก็ สมมติมีลูก4ตัวไอ้กรงนั้น4ตัวมันก็อยู่ได้ก็จบ
อยู่ได้
แต่มันไม่จบบังเอิญวันนั้นแม่ไปด้วย
ใช่
แล้วแม่ไปเจอชินตัวหนึ่งก็คือซีวอนนะคะ
<laughs> ตอนนี้เราจะมีฉายาว่าคุณลุงคุณลุงคุณลุงข้างบ้าน
ชอบ คุณลุงเพราะว่ากรงเนี่ยเขาวางการวางไว้ข้างกันใช่ไหมคะเวลาซีวอนเนี่ยเวลามีอะไรเขาจะมาเกาะกรงตรงนี้แล้วก็จะมองไปที่กรงอารมณ์เหมือนป้าข้างบ้านแต่เขาเป็นผู้ชายไงเขาเป็นลุงผู้ชายเขาก็จะมองเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ป้าข้างบ้านนี่เราเรียกลุงข้างบ้าน
ก็พอได้ซีวอนมาเราก็เลยไม่สามารถให้ซีซั่นกับซีวอนอยู่ในกรงเดียวกันได้เพราะเขาเป็นผู้ชายทั้งคู่
ใช่
กัดก็เลยต้องเนรมิตห้องนี้มานะคะภายใน3วันเพราะว่าชินจะไม่มีที่อยู่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คือบ้านไหนถ้ามีพื้นที่แต่แบบบางคนไม่อยากเปิดแอร์ตัวใหญ่ก็เข้าใจได้เพราะถ้าสมมติว่าห้องเขาใหญ่มากแล้วเขาต้องใช้แอร์เยอะๆอย่างเงี้ยบางทีค่าไฟมันหนัก
อืม ค่าไฟมันอืม
กัดจริงๆอ่ะกัดก็มีแอร์ใหญ่ 24,000 ซึ่งมันสามารถอยู่ได้หมดแต่ว่าเราอยากประหยัดเนาะเราก็ใช้ติดแอร์ 9,000 12,000 อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็กั้นห้องคืออลูมิเนียมอย่างเงี้ยค่ากั้นจริงๆอ่ะไม่ได้แพงนะพี่เนี่ยกัดกั้นหมด 13,000 ซึ่งมันได้ทั้งห้องเลย
อืม จริงๆอ่ะถูกกว่าตู้แอร์อีกนะ
ถูกกว่าตู้แอร์อีกแต่ว่าเราก็มีค่าแอร์ไงแล้วเราก็ ไปซื้อโต๊ะซื้ออะไรมาก็อันนี้ก็ไปซื้อชั้นวางมาของ Index นะคะแล้วก็วางกรงขึ้นนะคะแล้วกรงเราก็
เออ
turn เป็น3ชั้น4ชั้นอะไรก็ว่าไปนะคะก็เลยได้มาเป็นกรงแอร์ไม่ใช่กรงแอร์ห้องติดแอร์นะคะชินชิล่าก็อยู่ห้องแอร์ไปเลยซึ่ง
ห้องแอร์
อย่าลืมว่าความชื้นยังมีอยู่ต่อให้เราเปลี่ยนแอร์เปลี่ยนลักษณะการอยู่นะคะห้องนี้ก็เลยได้เครื่องดูดความชื้นแบบเต็มสูบเลยก็เป็นเครื่องดูดความชื้นของยี่ห้อ
อืม เซี่ยวมี่
เสี่ยวมี่อันนี้พูดยี่ห้อได้นะคะ
<laughs> พี่เอาได้พี่เป็นเจ้าของบริษัทเอง <laughs> ไม่ใช่
ก็ ก็มีไว้เลยนะคะ ก็วันหนึ่งก็ดูดน้ำได้กระป๋องหนึ่งอะกระป๋องเท่าไหร่อะ 2 ลิตรอะแต่ว่าไม่ใช่วันละกระป๋องนะถ้าช่วงหน้าฝนบ้านกัดเป็นหนักมากพี่3-4กระป๋องไม่อยู่
กระป๋องหนึ่งใช่ เช้า จริงเหรอ
จริงเนี่ยเต็มเต็มเลยเนี่ยเต็มแล้วด้วยเผลอๆเนี่ยเห็นปะให้
เพราะคือต้องบอกแบบนี้ก่อนค่ะจริงๆแล้วเรื่องของความชื้นน่ะมันไม่ได้เอฟเฟกต์แค่ชินหรอกมันเอฟเฟกต์ไปทั้งหมดแหละ
ใช่เอฟเฟกต์คนด้วย
รวมถึงคนด้วยถ้าความชื้นเยอะๆมากๆสังเกตว่าบางครั้งเราก็จะมีน้ำมูกไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่หรือบางคนเหนื่อยหายใจไม่สะดวกมันจะแบบ
อ่า
มันเหมือนกันเราขึ้นเขาแล้วเราหนืด
มันจะติดๆขัดๆอ่า
หนักๆหนืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็ทำให้ชินแต่ว่าด้วยความเครื่องที่เรามีอะมันครอบคลุมพื้นที่ได้ก็คนก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะคะ
อืม ใช่ซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแต่ละบ้านนะคะความชื้นไม่เหมือนกันนะไม่ใช่มาดู EP นี้แล้วแบบตกใจไม่ใช่นะคือบ้านเขาต้นไม้เยอะอย่างที่เมื่อกี้เราเกริ่นมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่เหมือนกันควรจะมีซื้อ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ต้นไม้เยอะแล้วก็บ้านกาดาด้วยความที่อยู่ชานเมืองมลภาวะเลยพวกเนี้ยแล้วรอบๆเนี่ยมีแต่ทุ่งนา
อืม อืม
ทำให้ความชื้นเนี่ยเยอะกว่าในเมือง
อืม
เพราะว่าในเมืองเนี่ยมีรถมีถนนมีนั่นนี่นู่นนั่นมันก็จะแบบมีความร้อนอยู่ตลอดเวลาซึ่งแถวบ้านเนี้ยด้วยความที่ถ้าภาษาชาวบ้านคือยังอยู่บ้านนอกกันแหละมันก็เลยความชื้นเยอะนะคะก็เลย
อ่า
ต้องมีเครื่องมือเยอะนิดนึงแต่ว่าพอกัดเปลี่ยนเป็นห้องใหญ่อย่างนี้แล้วค่ะแอร์ที่เราติดเนี่ยค่ะก็มีผลนะพี่คือตอนนี้นวัตกรรมมันก็มีเยอะแล้วนะมันก็มีแอร์ที่คุมเรื่องความชื้นได้แอร์เรื่องกรองอากาศได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกันก็มีเครื่องดูดความชื้นให้เขาตอนนี้ก็คือความชื้นอยู่ที่50-60ก็
อืม อืม
ตั้งแต่นั้นมา
ที่ตอนแรกเราคุยกันเรื่องเชื้อรา
ที่ตอนแรกเราคุยกันเรื่องเชื้อราไม่มีใครไม่มีเด็กๆเป็นเชื้อราอีกเลยก็คือผ่านมาจะปีแล้วก็คือมีแค่ครั้งแรกที่ได้มาแล้วเป็นกรงแอร์แล้วก็ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ความชื้นกันชื้นเข้าไปนะคะคลิปนี้ก็อยากจะแชร์ไว้นะคะว่าถ้าสมมติว่าใครที่คิดว่าความชื้นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็สำหรับชินชิล่าเนี่ยเขาพูดไม่ได้เนาะเขาก็และอีกอย่างบางคนไม่สังเกตอาการเอาจริงๆคือตอนนั้นที่กัสสังเกตอะคือเราลูบเขาแล้วเราแบบมันมีสะเก็ดนิดเดียวอะ
เออ อืมอืม สะเก็ด อ่า
เชื่อไหมคะจากสะเก็ดแค่นิดเดียวผ่านไปวันสองวันแม่งลามเป็นโอ้โหมันเริ่มเลย
เป็นวงเลย
แล้วตอนรักษาชินชิล่าเชื้อรามันไม่สนุกนะคือแบบทุกคนรู้ว่าชินชิล่าจุดเด่นของเขาคือขน
อ่า
<laughs> พอขนเขาหายไปนะคะเขาเหมือนหนังไก่เลยค่ะเขาแบบมันเหลือแต่หนังอ่ะแล้วก็สงสารเขามากแล้ว
ไม่แล้วคือของกัสเนี่ยต้องเพิ่มมาหน่อยนึงตรงที่ไอ้เจ้ายาที่ไม่มีใครแพ้เลยเนี่ย
แพ้ด้วยเขาก็เลยเป็นหนักเลยใช
ซีรีส์ดันแพ้ใช่พอซีรีส์ดันแพ้ปุ๊บก็เลยเป็นแบบหนักหนักก็คือบวมขึ้นมาแดง
่ อืม ใช่บวมขึ้นมาแดง
แล้วเลยเราต้องฟอกยากันเนาะอ่า
ต้องฟอกด้วยคือถ้าใครชินที่บ้านไหนคือแบบเวลาคุณลูกอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็หยิบให้ดู
อืม อ่ะ
ก็อย่างที่หลายๆคนนะคะเวลาเล่นกับลูกเราอันนี้น้องซีซั่นนะคะเป็น
คุณพ่อไว้ใสคุณพ่อไว้ใส
พ่อลูกอ่อนพ่อวัยใสนะคะเวลาที่เราจับเขาเนี่ยค่ะเราก็จะเล่นกับเขาแค่นี้ส่วนมากใช่ไหมคนปกติก็จะเออลูกน่ารักจังเลยแต่ว่าสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะควรจะเช็คแบบละเอียดอย่างของเราเราก็เป่า
อืม
เนี่ยเป่าขนเป่าดูแล้วก็พยายามลูบสัมผัสตัวเขาให้เยอะๆคือแบบลูบไป มันมีตรงไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ
เป็นสะเก็ดหรือผิดปกติ
เป็นสะเก็ดหรือว่าผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะจับเขานะคะ
อยากลูบด้วยเหรอลูก
เนี่ย
อยากลูบด้วยเหรอลูก
เราก็จะจับเขามาแล้วก็เราก็จะลูบบังคับเขานิดนึงค่ะ ก็คือลูบดูคือถ้าสมมติว่ามันมีสะเก็ดนิดนึงเนี่ยต้องแหวกดูละต้องดูแล้วว่าเป็นอะไรนะคะแล้วก็ก็จะรู้ว่าโอเคอย่างซีซั่นเนี่ยตั้งแต่ได้มาเนี่ยจะปีนึงแล้วยังไม่เคยเป็นเชื้อราเพราะว่าเขามาตอนที่ทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดแล้วมีแค่คุณซีรีส์คนเดียวนะคะที่เป็นเชื้อราแล้วก็เราก็ลูบดูเนี่ยแหละ
อืม อืม complete หมดแล้ว
เราพอเรารู้แล้วว่าอุ้ยมันมีนิดนึงละแล้วก็รีบรักษาเลยคือถ้าเขาเป็นสะเก็ดแค่นิดนึงแล้วเราให้ยาเขาเนี่ยเขาจะหายเร็วมากเลยซีรีส์จริงๆเป็นอีกรอบคือเป็นที่หนวดพี่จำได้ไหม
อืม อืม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 
คือเขากินน้ำแล้วน้ำมันไหลแล้ว
ว่าไงลูก มันโดนเขานิดนึง
มันโดนเขามันก็เลยชื้นนิดนึงนะคะพอกัดเห็นว่าจมูกเขาตรงหนวดตรงเนี้ยค่ะมันเริ่มมีแบบแดงๆแล้ว พอเรารู้แล้วนี่ว่าเขากินยาอะไรได้ป้อนยาไปวันสองวันหายแล้วคือถ้ายาถูก แล้วก็เห็นอาการเร็วเชื้อราไม่ใช่ปัญหาที่คุณต้องห่วงเลย
อ่า ใช่คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย โรคที่ชินชิล่าจะพบเจอบ่อยๆที่เราจะเจอกันส่วนใหญ่ก็คือเชื้อรา
เชื้อราแล้วก็แก๊ส
กับเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องท้องผูกท้องเสียหรือว่าแก๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เชื้อราเนี่ยจะไม่เป็นอันตรายเลยต่อให้สมมติวันนั้นที่น้องเจออย่างเงี้ยแล้วน้องไม่ได้รักษาไม่ได้กินยานะ
ใช่ ใช่ มันก็ไม่ตาย
ใช่จริงๆคือเขาก็
มันแค่ไม่สวยมันแค่ไม่ถูกใจผู้เลี้ยงเพราะว่าเราบางคนแบบได้เข้ามาเพราะบางคนหลงไหลในขนเขาแต่ลองคิดดูถ้าชินชิล่าเหลือแต่แบบหนังแดงๆเงี้ยมันก็ไม่ใช่อย่างนี้แล้วไง
ใช่จริงๆคือ ใช่ ขน อ่า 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 ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะรักษากันใช
คนก็เลยแบบค่อนข้างใช่เราก็จะดูแลเขาก็คือเอาเขามาจับมาดูเงี้ยค่ะก็คือใช้เวลาแต่ว่าไม่ต้องทำบ่อยเพราะว่ามันเหมือนกับมันบังคับเขาเกินไปก็อาจจะอาทิตย์นึงเช็คครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เช็คเขาไปนะคะ
่ อืม อืม ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ควรที่จะต้องดูแลเขาประมาณแบบนั้นอยู่แล้วเพ่ราะว่านอกเหนือจากเรื่องที่น้องกัสเช็คเรื่องของเชื้อราเนี่ย
ใช อืม อ่า
จริงๆแล้วกัสเขาจะมีชั่งน้ำหนักลูกเป็นประจำอยู่แล้วเขามีสมุดบันทึกด้วยนะเดี๋ยวพี่ให้ดู
ใช่เดี๋ยวหยิบให้ดู นี่
สมุดบันทึก
เป็นสมุดบันทึกนะคะน้ำหนักชินชิล่าก็เลยมีขนเล็กน้อย prop นะคะก็
ใช่
จริงๆที่กันรู้ว่าซีรีส์ท้องเนี่ยมันมีเรื่องตลกมากก็คือไปทะเลาะกับหมอไม่ใช่ไปทะเลาะหรอกไปปล่อยไก่ที่โรงพยาบาลคือด้วยความที่เราชั่งน้ำหนักอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจะสังเกตเลยว่าเนี่ยกัดชั่งถี่มากเนี่ยกัดก็ชั่งจดให้ไปเรียบร้อยเลยนะคะก็คือพอมาช่วงเนี้ยเราเห็นว่าน้ำหนักเขากระโดดผิดปกติน้ำหนักขึ้นที30 40 50อย่างเงี้ยแล้วก็งงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละแล้วประกอบกับช่วงนั้นอ่ะเขาโมโหง่ายแล้วเขาก็กัดซีซั่นนะคะก็คือกัดกันในกรงนะคะจนต้องแยกกันก็เลยพาไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาล คือเรามั่นใจแล้วแหละคือใจเราอะไปแล้วว่าเขาท้องแน่ๆนะคะเราก็บอกหมอว่าเอ็กซเรย์ดูให้หน่อยกี่ตัว หมอก็เอ็กออกมาไม่มีครับแล้วก็แบบอ้าวไม่มีได้ไงน้ำหนักมันขึ้นนะหมออะไรอย่างเงี้ย สรุปก็คือตอนนั้นที่ไปเนี่ยอาจจะท้องอ่อนๆเอ็กซเรย์แล้วยังไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
คือความตลกมันคืออย่างนี้ด้วยความที่เราคุยกันบ่อยคือโดยปกติเนี่ยพอเป็นลูกค้าของ
ใช่
Fairychin เนี่ยโดยปกติเราจะอัปเดตกันบ่อยอยู่แล้ว
มีอะไรนิดนึงกันก็เฮ้ยพี่
เราจะอัปเดตกันแบบบ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้
ใช่
trick เรื่องการชั่งน้ำหนักเนี่ยพี่ก็จะคอยบอกทุกคนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดมันไม่เหนือบ่ากว่าแรง
อืม ก็ทำเถอะ
ทำไว้นะอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยพอน้องเห็นว่าน้ำหนักผิดปกติก็จะคุยกันละ
ใช่ น้ำหนัก ก็ถ่ายรูปส่งเลยพี่ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วประกอบกับเขาหงุดหงิดง่ายอีกตอนนั้นเราก็เลยแบบเฮ้ย
เขาหงุดหงิดง่าย มีสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวผู้ก็โตละ
มันมีสิทธิ์นะ ใช่ก็แบบเฮ้ยมันมีสิทธิ์อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องก็ไปเลยหมอกี่ตัว
กี่ตัวไปโรงพยาบาลอุ้มไปแล้วแบบกี่เอ็กซเรย์ให้หน่อยเขาถามพยาบาลด้านหน้า reception เขาก็ถามว่ามาทำอะไรคะ
เออ
มาเอ็กซเรย์ค่ะว่าได้กี่ตัว <laughs> สุดท้ายหมอบอกว่า
ยังไม่ม
มันไม่มีอ่ะหมอไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
ี
ก็เลยแบบแต่ใจเราก็ไม่ได้เสียใจขนาดนั้นเพราะเราคิดว่ามันอาจจะเพิ่งเริ่ม
ใช่เพราะตอนนั้นเราคุยกันว่าเอ้ยแปลว่าเราอาจจะเห็นเร็วด้วยความที่เราชั่งน้ำหนัก
เราเช็คเร็วด้วยใช่เรารู้ตัวเร็ว
เราชั่งน้ำหนักเราก็พูดง่ายๆคือเรารู้เร็วกว่าหมอ
ใช่
เพราะฉะนั้นคือเราก็เฮ้ยยังไม่เห็นเว้ยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยบอกน้องว่างั้นอีกสักเดือน
อีกสักสอง จริงๆ 3 เดือน 3อาทิตย์ด้วยซ้ำรีบไงอยากรู้ก็พาไป
นึง 3 อาทิตย์ อืม
Animal Space นะคะแล้วก็คราวนี้เราก็เอาน้ำหนักให้หมอดูหมอก็บอกว่าผมว่าใช่หมอบอกแป๊บนึงนะครับแล้วหมอก็พาไปเอ็กซเรย์นะคะก็เห็นว่าได้หลานมา2ตัวนะคะก็หลังจากนั้นพอเรารู้แล้ว
อ่า
เราก็เห็นว่ามีหลาน2ตัวแล้วก็เอาเขามาดูแลแล้วเราก็แยกกรงหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมกรงเป็นสภาพอย่างนี้คะ ก็คือ ถ่ายเองให้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
หลายๆคนนะคะอาจจะงงว่าทำไมกรงเป็นอย่างนี้ล่ะทำไมมันมีกรงในกรงนะคะก็ด้วยความที่ห้องเราอ่ะมันมีพื้นที่จำกัดเพราะว่าอย่างที่กัดบอกว่าตอนแรกอ่ะกัดไม่ได้ plan ที่จะมีห้องนี้ทำให้พื้นที่เราเนี่ยใช้แบบเต็มพิกัดมากๆคือแบบหันชนกันเก็บของนั่นนี่นู่นนั่นนะคะแล้วตอนที่เขาท้องเนี่ยกัดก็เลยต้องแยกเขานะคะเพราะว่าเราพอชินข้ออย่างที่พี่เชอรี่บอกว่าต้องแยก
อืม อ่ะแยกพ่อ
เปียกพ่อนะคะคุณพ่อก็เลยอยู่หอคอยชั้น3ค่ะส่วนคุณแม่กับคุณลูกนะคะด้วยความที่พื้นที่เราไม่มีจริงๆเลยค่ะก็เลยต้องถอดอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็ยัดกรง 1,500 นะคะกรงเบบีกรงเตรียมคลอดนะคะเข้าไปอย่างนี้นะคะ
ไปอยู่ในกรง R6 อีกทีหนึ่ง
ซึ่งเวลาการเล่นกับเขาก็จะอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดอย่างเงี้ย แล้วเราก็
จะทุลักทุเลหน่อย
ทุเรศทุเรศนิดนึงแต่ก็เอาหน่ะเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะฮัลโหลหลานเล่นกับหลานอะไรอย่างนี้ นะคะซึ่ง มันก็ถือว่าโอเคแหละเพราะว่าเราก็ใช้พื้นที่
คุ้มอ่ะ
ให้คุ้มอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแต่อันนี้แต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าก็คือมี2ชั้นไว้
รวมถึงนี่ค่ะมีพี่เลี้ยง
กันหลาน มีพี่เลี้ยงนะคะ
ซึ่งหลานออกมาสีเหมือนพี่เลี้ยงมาก
จอนจอนจอน
คือพ่อเป็นสีขาวนะคะแม่เป็นบลูไดมอนด์
พ่อเป็นบูเดมไอพ่อเป็น
พ่อเป็นสีขาว
สีขาวแองโกล่า
แม่เป็นบลูไดมอนด์
ลูกออกมา
เราก็จะคิดกันว่าไอ้ลูกควรจะต้องเป็นแบบขาว carrier blue diamond หรืออะไรเงี้ยคือเปอร์เซ็นต์สูงสุดลูกออกมาเป็นสีดำ
ดำคู่ด้วยเรื่องของเรื่องยายนี่ตกใจเลยพอคลอดปุ๊บแล้วกันก็แบบฮัลโหล สีดำอะอะไรอย่างงี้
ใช่ สรุปเป็นสีของแนนนี่นะคะแนนนี่เดินไปไหนแล้วไม่รู้อันนี้แนนนี่สีของแนนนี่นะคะ
นี่อยู่นี่ พี่เลี้ยงค่ะพี่เลี้ยง
อันนี้เป็นแนนนี่ของเขานะคะ
เป็นแม่บุญธรรมเขาอะไรอย่างนี้
ว่างๆลูกก็ออกมาเล่นกับแนนนี่บ้าง เป็นบางครั้งนะคะ
ใช่ก็ ต่อให้มีกรงเล็กนะคะแล้วก็เด็กๆไงเพิ่งคลอด 2-3 วันแรกก็อาจจะหนีออกจากกรงได้บ้างแล้วก็แบบ อาจจะมีล้อมกรงไว้อีกชั้นหนึ่งแล้วแต่บ้านนะคะก็อันนี้แล้วแต่บ้านจริงๆ ก็ฝากคนดูเอาไว้นะคะอาจจะ ยาวนิดนึงคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ฝากเรื่องดูบ้านตัวเองดูความชื้นนะคะชินชิล่าอย่างที่เราพยายามพี่เชอรี่บอกทุกคลิปนะคะว่าไม่ต้องอยู่แอร์24 ชั่วโมงแต่ว่าดูเรื่องการ flow ของอากาศให้ดีนะคะเพราะว่าอันนี้คือเป็นข้ออะไร requirement requirement อันดับหนึ่งที่คุณจะเลี้ยงชินชิล่าเลยก็คือเรื่องอากาศนะคะ
ใช่ เรื่องของอากาศใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วหลักๆมันคืออากาศกับอาหารแต่อาหารได้จริงๆมันไม่มีอะไรค่ะ
ใช่ ไม่มีอะไรเลยมากแล้วก็เปลี่ยน
ไม่ซื้อของแปลกแค่นั้นแหละ
ใช่
แต่ถ้าเกิดอากาศอย่างเงี้ยแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกัน
มันเป็นสิ่งที่เราคุมไม่ได้ไง
ใช่มันไม่เหมือนกันอย่างบ้านน้องกัสอย่างเงี้ยเขาเตรียมตัวของเขามาดีแล้วนะกรงแอร์นู่นนี่นั่นจริงมันตอบของเขาในความรู้สึกหมดละพอมาเจอหน้างานจริงเฮ้ยไม่ตอบทั้งหมดเว้ยก็ต้องปรับอีกทีนึง
ใช่ แล้วก็ต้องหาวิธีปรับให้มันเข้ากันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะงั้นก็วันนี้นะคะขอบคุณน้องกัสมากๆ
ได้เลยค่ะยินดีมากๆเลย
แต่กว่าจะปิดเราก็มาหาหลานเราก็ต้องเยี่ยมหลานสักหน่อยนี่โตแล้วนะคะเกือบเดือนแล้วเนาะ
ดูหลานสักหน่อย สองอาทิตย์เองเพิ่งครบ2 อาทิตย์เมื่อวาน
โอ้ เพิ่งครบ2 อาทิตย์เมื่อวาน
ตัวดำ
นี่นะคะที่เราบอกว่าพ่อเป็นขาว
พ่อขาวแม่ฟ้าลูกออกมาเป็นยังไง
แม่ blue diamond ลูกออกมาดำเปี้ยมเลย
ดำ ดำยันท้อง
ดำเหมือนใครลูกดำเหมือนใคร
เขาบอกว่าเหมือนนะ เหมือนคนนี้ค่ะ
นี่นะคะดำเหมือนแนนนี่นี่ค่ะแนนนี่อันแนนนี่มาที่ลูกไม่กล้าอุ้มเลยกลัวเขาทำเขาตกอีก
นี่
ดึงหาง
นี่เห็นไหม
นี่นะคะดำเหมือนแนนนี่เลยนี่คือแนนนี่ของเขานะคะ
นี่
เขาอยู่ด้วยกันได้นะไม่ต้องห่วงแต่ว่าแต่ละบ้านเรื่องนี้ก็ต้องคอยสังเกตอีกทีนึงแต่นี่นะคะดำเหมือนแนนนี่เลย
ใช่ ใช่ต้องดู ต้อง ดูนิสัยของหมาแล้วก็ดูนิสัยของชินแล้วด้วยนะคะ
แนนนี่อีกสองตัวกิน
เพราะใน
แนนนี่อีกสองตัวกิน
นะคะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้นะคะก็
ค่ะ
ลากันไปก่อนนะคะกับน้องก๊าซ
ได้
ด้วยชินทิปของเราจริงๆต้องบอกว่าไอ้เจ้าชินทิปเนี่ยเริ่มต้นก็มาจากน้องกัสนี่แหละเขาซื้อมาให้พี่เป็นของขวัญปีใหม่
เออ ใช่
แล้วก็เราก็เห็นว่าเราก็เอามาเป็นพิธีกร
มาทำเป็นรายการกิมมิกอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วกลายเป็นตอนนี้กลายเป็นสินค้าเรียกได้ว่าขายดีเหมือนกันนะในฟาร์มนะคะแล้วก็นี่ค่ะเอา
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ตัวสีนี้มาคืนนะคะ
ฉันเอาไปฝากไว้เฉยๆแหละเออ
อะไรนี่คือเอามาคืนใช่ไหม่
ใช
แล้วก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามรายการคนคุ้นชินนะคะจะออกอากาศทุกวันพุธสิ้นเดือนนะคะ
อืม
เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปเยี่ยมบ้านใครพูดตรงๆก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีนึง
รอดูเหมือนกันค่ะค่ะ
วันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายหลานบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย